ปปช.ภาค 9 ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบอควาเรียมหอยสัง เผยแจงข้อกล่าวหาผู้เกี่ยวข้องแล้ว 27 ราย ทั้งหมดเป็นข้าราชการและเอกชน ยังไม่พบนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง มั่นใจ 80% มีมูลความผิดจริง แต่ต้องรับฟังคำชี้แจงอีกครั้ง โดยจะเร่งจบภายในปีนี้นะคะ เนื่องจากล่วงเลยเวลามานานแล้วค่ะ นายเกียรติศักดิ์พุทธพันธ์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักไต่สวนการทุจริตภาคการเมืองและองค์กรตามรัฐธรรมนูญรักษาราชการแทนผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 นายรามวสุธนพินโย ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลาและนายเกียรติศักดิ์กัวพานิชผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์นำเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทะเลสาบสงขลาหรืออควาเรียมหอยสังในพื้นที่ของวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นผู้เสนอโครงการดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2551 ใช้เงินไปแล้วกว่า 1,400 ล้านบาทแต่ปัจจุบันก็ยังไม่แล้วเสร็จสภาพทิ้งร้าง
นายเกียรติศักดิ์พุทธพันธ์ผู้อำนวยการสำนักไต่สวนการทุจริตภาคการเมืองและองค์กรตามรัฐธรรมนูญรักษาราชการแทนผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 กล่าวว่าคดีอควาเรียมหอยสังขณะนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนของปปช.มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว 27 รายอยู่ระหว่างทำคำชี้แจงข้อกล่าวหาซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 45 วันก็น่าจะสรุปสำนวนได้เรื่องคดีทางปปช.จะเร่งดำเนินการกับผู้กระทำผิดส่วนการปรับปรุงพัฒนาหรือการเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างอควาเรียมหอยสังให้ขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารและผู้เกี่ยวข้องว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อใช้ประโยชน์อย่างไรซึ่งตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีสามารถดำเนินการได้เลยจากการตรวจสอบพบร่องรอยความไม่สมบูรณ์ของการก่อสร้างซึ่งเป็นประเด็นที่ปปช.ได้ไต่สวนแล้วว่าในการก่อสร้างมีการตัดสเปคตัดรายการพัสดุบางรายการลงจนทำให้ตัวอาคารเปิดใช้การไม่ได้ส่วนผู้เกี่ยวข้อง 27 รายที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา 4 รายคือผู้มีอำนาจในการอนุมัติของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่เหลือเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่รวมถึงเอกชนผู้รับจ้างทางปปช.เองก็จะเชิญผู้เกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหาให้ทราบว่าแต่ละคนเนี่ยกระทำความผิดอย่างไรทางปปช.นะครับจะเร่งดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องเพื่อฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นมั่นใจว่าคดีนี้ 80% มีมูลความผิดจริงแต่ก็ต้องรับฟังคำชี้แจงจากผู้ถูกกล่าวหาด้วยเพราะอาจมีเหตุผลจำเป็นในการต้องแก้ไขสัญญาแต่ก็ต้องมีหลักฐานมาแสดงโดยจะเร่งให้จบภายในปีนี้เนื่องจากล่วงเลยระยะเวลามานานแล้ว
ปปช.ไต่สวนแล้วก็มีการแจ้งข้อหาผู้เกี่ยวข้องไปแล้ว 27 ราย แล้วก็อยู่ระหว่างทำคำชี้แจงข้อหา ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 45 วันก็น่าจะสามารถสรุปสำนวนได้ วันนี้ดูที่เดินเดินดูทั่วๆนะครับ ก็จะเห็น ความไม่สมบูรณ์ นะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เราไต่สวนแหละ ว่ามันมีการตัดสเปค ตัด รายการบางรายการ ซึ่งตัดไปตัดมาเลยเปิดไม่ได้ ครับผมมองว่ามันต้องแยกส่วนกันนะครับ ในส่วนของการดำเนินคดีเนี่ยทางปปช.ก็ดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้อง แล้วก็เราก็จะมีการฟ้องร้องแล้วก็เรียกค่าเสียหายต่างๆนะครับ แต่ในส่วนของการกิจกรรมที่จะมาปรับปรุงหรือพัฒนาพื้นที่ตรงนี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะอย่างที่ทราบครับก็พื้นที่นี้ถูกปรับปรุงมาแล้วไม่ใช่ครั้งแรก ถ้าในชั้นของปกติของคดีอื่นๆของปปช.เนี่ย ถ้าได้แจ้งข้อหาเนี่ยเราก็มั่นใจไปประมาณ 80% กว่าๆแล้วล่ะครับว่ามีมูลความผิด นะครับเพียงแต่ว่าต้องรับฟังคำชี้แจงของเขาด้วย บางทีเขาอาจจะมีเหตุจำเป็นที่ต้องแก้ไขสัญญาหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องอธิบายให้เราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นมีหลักฐานมาแสดง
ด้านนายกิติศักดิ์กัวพานิชนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์เจ้าของพื้นที่มีความคาดหวังว่าอยากเห็นอควาเรียมหอยสังสามารถเปิดใช้งานในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง วิทยาลัยเป็นเพียงเจ้าของพื้นที่แต่ไม่ได้มีอำนาจผลักดันอะไรและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดทุกกระบวนการเป็นเรื่องของส่วนกลางโดยวิทยาลัยพร้อมให้ความร่วมมือกับปปช.ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารแบบการก่อสร้าง
ในส่วนของอควาเรียมหอยสังก็จะมีการเปิดการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ก็คิดว่าคงให้มีการใช้งานนะครับผมในส่วนของวิทยาลัยคงไม่สามารถดำเนินการได้ตรงนั้นนะเพราะว่าด้วยอำนาจด้วยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่วิทยาลัยนะครับวิทยาลัยเองเป็นเจ้าของสถานที่ ในการก่อตั้ง ส่วนกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมด หรือกระบวนการในเรื่องของการวางแผนงานทั้งหมดก็ อยู่ที่ส่วนกลางครับผม